เมื่อพิธาไม่รอดภาวะจำยอมทางการเมืองจะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกลก็ต้องผูกแน่นกับพรรคเพื่อไทย ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาลยุติธรรม ศาลรัฐธรรมนูญ คือ ศาลการเมือง ท่านทั้งหลายครับ และพรรคการเมืองที่ ดิว กันเป็นระยะระยะ กับอดีตนายกทักษิณ คือใครครับก็คือพรรคของคุณอนุทินชาญวีรกุลพรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทยโดยความสัมพันธ์ส่วนตัว ระหว่างอนุทินชาญวีรกุล กับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนั้น ไม่มีปัญหาเลยครับ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆดีมากๆ ในช่วงที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ขึ้นมามีอำนาจ ภูมิใจไทยถูกเขี่ยออกไปเป็น ฝ่ายค้าน ท่านทั้งหลายครับ ใครเดินทางไปต่างประเทศไปพบอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ก็ต้องเจออนุทินทุกครั้ง เพราะอยู่ด้วยกันใกล้ชิดกัน และผิดไหมครับก็ไม่ผิดนะเขาเป็นเจ้านายลูกน้องเก่าและแม้กระทั่งอนุทินชาญวีรกุลมาอยู่กับพลเอกประยุทธ์ ก็ไม่มีเลยสักครั้ง ที่อนุทินชาญวีรกูลจะ พูดให้ร้าย กับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณมีแต่เรียกว่าท่านเป็นอดีตผู้บังคับบัญชา ท่านเป็นผู้มีบุญคุณเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกก็เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลทักษิณ สมัยนู้นนะครับ อนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงสาธารณสุขพรรค ไทยรักไทย ความสัมพันธ์ใกล้ชิดยาวนานมาตลอด ในช่วง ที่รัฐบาลเพื่อไทยยุคสมัย คุณยิ่งลักษณ์มีอำนาจ บริษัทชิโนไทยของ ตระกูลชาญวีรกูล เอาชนะมีการจ้างจากรัฐบาลเนี่ย ได้งบประมาณจากรัฐบาลมาดำเนินการโครงการต่างๆนานาของโครงการรัฐเนี่ย มากกว่า 50,000 ล้านบาท นี่เขาอยู่กันอย่างนี้ ซึ่ง ก็ไม่ใช่เรื่อง ที่ทุกคนไม่รู้ในวงการเขารู้กันทั้งสิ้น เพียงแต่ว่า หมากที่อดีตนายกทักษิณยังไม่ขยับ นั่นคือไม่ขยับเข้าไป หา ภูมิใจไทยอย่างเปิดเผยแต่มีการดิวกันแล้วนี่ เพราะ กระแสตอนนี้ ยัง หนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ในวันที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์มีคุณสมบัติเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ไม่นับเรื่องที่สวไม่โหวตให้นะเพราะว่าก็จะโหวตต่อไปโหวตต่อไป แต่เมื่อมีคำวินิจฉัย ว่า คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ นี่แหละครับ ดุลอำนาจ ทางการเมืองก็จะมาอยู่ในมืออดีตนายกทักษิณ ปัญหา ก็เกิดขึ้น ก็มาสู่หัวข้อที่ผมพูดหลอกพ่อติดคุก ให้ลูกเป็นนายก ปัญหาว่าเมื่อดุลอำนาจมาอยู่ในมืออดีตนายกทักษิณ ผมไม่ได้พูดคนอื่นในพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะว่าความจริงเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็เป็นพรรคของอดีตนายกทักษิณเนี่ย ตัวจริงอ่ะผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ย ในเวลานั้นอดีตนายกทักษิณอยู่ที่ไหน นี่คือคำถามนะ เพราะมันจะไม่เกิดในช่วงเดือนกรกฎาคม ตั้งแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง มีมติ ส่งเรื่อง คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ซึ่งคาดหมายว่าจะเป็นช่วง เดือนมิถุนายนเดือนนี้ ช่วงปลายเดือน เวลาของคณะกรรมการการเลือกตั้งวันสุดท้ายคือ 13 กรกฎาคม ต้องรับรองสสให้ครบ เพื่อจะเปิดสภา ช่วงเวลาที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณได้รับปากไว้กับสาธารณชนว่าจะกลับก็คือก่อนวันเกิดของตนเอง ก็คือก่อนวันที่ 26 กรกฎาคมดังนั้นอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณท่านต้องรอดู ว่าผู้แทนราษฎรรับรองแล้วเปิดสภาได้ไหม 95% ไหม ดูว่า ใครจะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร และ ดูว่าเรื่องของคุณพิธานี่ถูกยื่น ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วหรือยัง นั่นก็คือหลังวันที่13กรกฎาคม13กรกฎาคมไปถึง26 2สัปดาห์ครับ13วัน13วันนี้ อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณท่านก็ต้องมาคิด ว่าถ้ากลับเข้ามาแล้ว คุณอุ๊งอิ๊งก็พูดอยากจะไปรับ คุณพ่อ แล้วก็นั่งเครื่องบินมาด้วยกัน เมื่อถึง ประเทศไทยเครื่องบิน landing เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ต้องเข้าไปควบคุมตัวอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและก็ต้องนำไปที่ศาล นำไปที่ศาลเพื่อให้ศาลเห็นว่านี่ เป็น ตัวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณตาม ที่ได้มีคำพิพากษาให้ติดคุกจำนวน10 ปีเนี่ย จริงเมื่อดูว่าจริง ศาลก็จะทำ หมายศาลส่งเข้าไป ขังณเรือนจำพิเศษกรุงเทพ นี่ขั้นตอนตามกฎหมายเป็นอย่างนี้นะครับ ดังนั้นจึงเกิดคำถามว่าถ้าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ อยู่ในคุก เอาสักวันที่ 24 25 กรกฎาคมก็ได้จะได้ไม่ผิดคำพูด ถ้าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณอยู่ในคุก แล้วคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ยังไม่ออกมา อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณก็ต้องนั่งรอเวลาอยู่ในคุกอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ หาก เป็นไปตามแผนที่เขาได้ซีนาริโอกันไว้คือโหวตคุณพิธาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม เมื่อไม่ผ่าน แล้วหวังว่าคำวินิจฉัยนี่จะตกอยู่ประมาณช่วง ปลายเดือนสิงหา หรือ ต้นเดือนตุลาคมจะต้องมีคำวินิจฉัย ประกอบกับสถานการณ์บนท้องถนนก็จะเริ่มมีการขับเคลื่อนของมวลชน ตั้งแต่วันที่ คณะกรรมการการเลือกตั้งส่งเรื่องคุณพิธาให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย มีการตั้งม็อบกันแล้วครับแต่ จำนวนบุคคลยังไม่มากแต่ก็มีการตั้งม็อบกันแล้ว เพราะรู้อยู่นี่ว่าใครจะตั้ง ท่านทั้งหลายก็ไม่ต้องไปวิตกอ่ะเพราะมีคำสั่งให้ตำรวจทั่วประเทศเตรียมพร้อมฝึกซ้อมเรื่องคอฟอนี่ ให้ทุก อย่างเตรียมพร้อมให้เสร็จสิ้น ทุกโรงพัก ทั่วประเทศ ก่อนวันที่15มิถุนายน สถานการณ์มันก็จะเดินไป การชุมนุมประท้วงก็จะมีตั้งแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งส่งเรื่องของคุณพิธาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ และเมื่ออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณกลับเข้ามาเอาวันที่26วันเกิดท่านพอดีท่านก็เข้าไปอยู่ในคุก แล้ว กระบวนการเลือก นายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องเกิดขึ้น ซึ่งถ้าเอาตามไทม์ไลน์ของคุณวิษณุเครืองามก็คือ เลือกนายกครั้งแรกวันที่3สิงหาคม แต่ชื่อคุณพิธายังไม่ถูกถอดออกไปนะครับ เพราะ ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีคำวินิจฉัย ก็เหมือนคุณธนาธรเนี่ยผมย้ำเนี่ย มีชื่อไปโหวตได้ ถ้าในเดือนสิงหาคมสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3โหวตกันทุกสัปดาห์ ไม่ว่าประธานรัฐสภาจะเป็นคนของพรรคก้าวไกล หรือเป็นคนของพรรคเพื่อไทย ก็แสดงสปิริตนำชื่อของคุณ พิธาเข้าโหวต เรียกประชุมทุกสัปดาห์ให้ ถึงแม้จะรู้ว่า โหวต ก็ไม่ผ่าน ท่านทั้งหลายครับ จนกระทั่งโหวต3ครั้งแล้วเนี่ย ชาย3โบสถ์แล้ว บวชมา3รอบแล้ว อุปัชฌาย์ยังไม่ยอมที่จะบวชให้สักทีนี่โกนหัวมา3เที่ยวเลย นั่น จะเข้ากับเวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยพอดีก็คือปลายเดือน สิงหาคมหรือต้นเดือนตุลา ถ้าศาลวินิจฉัยเป็นลบ ตามที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเชื่อว่าพิธาไม่รอดแน่เนี่ยเมื่อพิธาไม่รอดภาวะจำยอมทางการเมืองจะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกลก็ต้องผูกแน่น กับพรรคเพื่อไทยและภาวะจำยอมนี้จะ ทำให้พรรคก้าวไกลยอม ให้มีการดิวพรรคการเมืองอื่นเข้ามาเพิ่ม เพื่อจะให้เสียงเกิน376โดยไม่ต้องอาศัยเสียงสว ของฝั่งพลเอกประยุทธ์ซึ่งจะล็อกสวไว้แน่น ท่านทั้งหลายครับ คำถามก็คือว่า เมื่อพิธาถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่สามารถเป็นนายกได้แต่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณอยู่ในคุก การที่อยู่ในคุกเนี่ยมันจะติดต่อประสานงาน จะ control จะเรียกคนนั้นไปพบจะเรียกคนนี้ไปสั่งการนี่ มันจะสะดวกไหมนี่คำถามที่หนึ่ง คำถามที่สอง ถ้าติดต่อประสานงานสั่งการไม่สะดวก อยู่ในคุกมันยิ่งจะทำให้ อดีตนายกทักษิณเครียด คนอายุมากนะครับ 70-80 แล้วนี่74แล้ว75แล้วเนี่ย ความดันก็จะขึ้น ท่านอาจจะไม่สบายนะ อาจจะป่วยนะ นี่ก็ ให้ท่านคิดนะ และผมก็เชื่อว่าสิ่งนี้แหละอดีตนายกทักษิณท่านต้องคิดเพราะช่วงเวลาไม่ตรงกัน ช่วงเวลาของการจะตัดสิน เรื่องคุณสมบัติของคุณพิธากับช่วงที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณมาเข้าคุกนั้น มันไม่ตรงกัน เมื่อไม่ตรงกันอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณไม่สามารถจะ control เกมได้ ผมยังเชื่อว่าท่านจะเลือกอยู่นอกประเทศ เพราะการเข้ามา ประเทศไทยของท่านแล้วไปอยู่ในคุกเนี่ย ถ้ารัฐบาล เป็นรัฐบาลเพื่อไทย ท่านก็เกิดความมั่นใจนะแล้ว ก็สามารถที่จะ นำเรื่องการติดคุกของตนเองนั้นไปสร้างความชอบธรรมทางการเมืองให้กับลูก ว่า แม้แต่พ่อเนี่ยก็ยังต้องปฏิบัติตามกฎหมาย